Has been made. I won't be dying today.
เกม MMORPG นี่เองครับ เป็นอีกหนึ่งแนวเกมที่สร้างตำนานเรื่องราวเอาไว้มากมายในโลกของเหล่าเกมเมอร์ ไม่ว่าจะเป็นโมเมนต์ที่ดีหรือแย่ก็ตาม ก็มักจะมีตัวแปรสำคัญนะครับ อย่างผู้เล่นที่ทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านั้นขึ้น จนกลายเป็นที่กล่าวขานในวงการเกมไปอีกนานแสนนานแหละครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยพวกเราทางทีมของ Anidex Play ก็อยากจะพาเพื่อนๆนั้นไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวของโลก MMORPG แห่งความอัศจรรย์ที่ครั้งหนึ่งเคยล่มสลายไปแล้ว ก่อนที่มันนั้นจะถูกจุติขึ้นมาอีกครั้งอย่างสง่าผ่าเผย และนั่นก็คือเรื่องราวการคืนชีพของ Final Fantasy XIV A Realm Reborn นั่นเองครับ แน่นอนแหละครับว่าโลกของเราเกมเมอร์นั้นไม่ว่าจะชอบเล่นเกมแนวไหนก็ตาม หลายๆคนนะก็คงจะคุ้นหูกันมาบ้างนะกับเกม RPG ซีรีส์สุดโด่งดังของค่าย Square Enix นะครับอย่างเกม Final Fantasy ใช่ไหมล่ะครับ บอกตรงๆเลยนะครับว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่สายคอเกมแนว RPG ก็เถอะแต่แน่นอนแหละครับว่าเกมซีรีส์ในนั้นมันโด่งดังอย่างมาก จนชื่อเสียงของพี่แกเนี่ยเรียกได้ว่ากระฉ่อนไปทั่ววงการเกม กลายเป็นรากฐานให้กับแนวเกม RPG หลายๆเกมในปัจจุบันเลยก็ว่าได้ครับแต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่ากว่าเกม Final Fantasy นั้นจะประสบความสำเร็จมาได้ขนาดนี้ จุดเริ่มต้นของมันนั้นกลับเป็นอะไรที่ยากลำบากมากๆเลยนะ เพราะงั้นเนี่ยเราอยากจะพาเพื่อนๆไปดูเรื่องราวสุดแสนจะเป็นตำนานของ Final Fantasy 14 แต่ก่อนหน้านั้นเราก็คงจะต้องขอพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกันก่อนนะ ว่าไอ้เจ้าเกม Final Fantasy เนี่ยมีที่ไปที่มากันยังไงบ้างครับ เรื่องราวของ Final Fantasy นั้นเกิดมาจากบริษัทพัฒนาเกมที่มีชื่อว่า Squaresoft นะครับ ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทพัฒนาเกมสัญชาติญี่ปุ่น และก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1983 แล้ว ซึ่งตัวของบริษัทเองเนี่ยก็ไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ สภาพของบริษัทในตอนนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าสุ่มเสี่ยงสุดๆนะครับจนกระทั่งในปี 1987 ด้วยกระแสเทคโนโลยีนะครับที่เปลี่ยนผ่านอย่างรวดเร็ว ก็ทำให้ความนิยมของเกมในยุคสมัยนั้นอยู่ที่ floppy disk ก็ได้เริ่มหนีหายไปสู่แพลตฟอร์มอื่นกันมากยิ่งขึ้นครับ นั่นก็ทำให้บริษัท Squaresoft ที่สภาพเนี่ยก็ไม่ได้มั่นคงอยู่แล้วนะครับ มันก็กลับทำให้พวกเขาจำเป็นจะต้องเผชิญหน้ากับสภาวะล้มละลายเป็นในที่สุด มันจึงทำให้คุณฮิโรโนบุ ซาคากุจินักออกแบบเกมของบริษัทได้ตัดสินใจออกมาที่จะสร้างเกมสักเกมหนึ่งเพื่อส่งท้ายตัวเองนะครับในฐานะนักออกแบบเกม รวมไปถึงน่าจะเป็นเกมสุดท้ายของบริษัทอีกด้วยนะ เพราะคุณฮิโรโนบุเองเนี่ยก็ตั้งใจจะวางมือจากวงการเกมแล้วล่ะครับ ถ้าเกมนี้ของเขานั้นก็ยังคงไม่ประสบความสำเร็จอีก ซึ่งในยุคนั้นเองครับเกมแนว RPG เนี่ยก็กำลังเป็นที่นิยมอย่างมากนะ แถมคุณฮิโรโนบุเองครับก็ยังมีโอกาสได้เล่นเกม RPG สุดโด่งดังในยุค อย่างตัวของ Dragon Quest อีกด้วย จนรู้สึกติดอกติดใจ อยากจะสร้างเกมอะไรแบบนี้มั่ง เพราะงั้นตัวของคุณฮิโรโนบุนะครับจึงได้ทำการเริ่มร่างไอเดียของเขาที่มีความเป็น RPG โดยมีโลกพื้นหลังเป็นความแฟนตาซีอย่างเต็มเปี่ยม จนในที่สุดแล้วเขาก็ได้ให้กำเนิดเกม Final Fantasy ตำนานความมหัศจรรย์บทสุดท้ายของคุณฮิโรโนบุครับ
Series that spans across many games, many consoles.
จนกระทั่งภายในปีนั้นนั่นเองครับเกม Final Fantasy ก็ได้ถูกเข็นออกมาวางขายนะครับในประเทศญี่ปุ่นในที่สุด ถึงแม้ว่าตอนแรกเกมจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ ด้วยความที่เกมนั้นเนี่ยมีลักษณะคล้ายคลึงกับเกม Dragon Quest ครับก็เลยทำให้หลายๆคนนั้นรู้สึกว่าเกมนั้นเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วทำไมฉันจะต้องเสียเงินซื้อเกมแบบนี้เพิ่มอีกล่ะแต่ก็นั่นแหละครับด้วยพลังของผู้เล่นที่บอกต่อกันไปเรื่อยๆมันจึงทำให้เกม Final Fantasy นั้นเนี่ยยอดขายพุ่งทะยานขึ้นไปเรื่อยๆจนกลายเป็นเกมยอดฮิตภายในญี่ปุ่นไปในที่สุดซึ่งยอดขายที่ถล่มทลายนั่นเองครับก็กลับทำให้ Squaresoft ได้พลิกสถานการณ์กลับมามีรายได้เป็นกอบเป็นกำจนเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จแบบสุดๆกันเลยล่ะครับนั่นเลยทำให้จุดประสงค์เดิมของคุณฮิโรโนบุที่จะทำให้เกมนี้เนี่ยเป็นเกมปิดตำนานของเขาก็ได้กลับมากลายเป็นซีรีส์เกมสุดโด่งดังในตำนานในวงการเกมยาวนานมากกว่าถึง36ปีกันเลยล่ะครับ โดยหลังจากซีรีส์เกม Final Fantasy นั้นได้ถูกเข็นออกมาหลายต่อหลายภาคมาก ซึ่งก็เป็นที่นิยมในบรรดาเหล่าเกมเมอร์ทั้งหลายไม่น้อยเลยล่ะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่จบในภาค ไม่จำเป็นต้องเล่นมาก่อน ก็สามารถทำความเข้าใจกับเกมภาคใหม่ได้ ระบบการต่อสู้ที่น่าสนใจรวมไปถึงเนื้อเรื่องที่ตราตรึงจนทำให้ผู้เล่นหลายคนนั้น จะต้องหลั่งน้ำตาก็มีนะครับ ซึ่งถ้าจะให้พูดถึงจุดแข็งของเกม Final Fantasy แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นกลิ่นอายของเกม RPG ครับที่ได้ดำเนินเรื่องราวอยู่บน setting World Fantasy เหนือจินตนาการ แต่ในตอนนั้นเองที่พวกเขากำลังทำเกมแนว RPG Single Player มาตลอดนั้น ทาง Square Enix ก็ได้คิดจะทำเกมออนไลน์ เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้เล่นในยุคนั้นครับ และในปี 2002 เกมแนว MMORPG ก็ได้ถูกหยิบยืมชื่อเกมในตำนานมาใช้ และถูกปล่อยออกมาให้ผู้เล่นชาวญี่ปุ่นได้จับจองเล่นกัน นั่นก็คือ Final Fantasy 11 นั่นเอง แน่นอนแหละครับว่าเกม Final Fantasy 11 นั้นประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก โดยตัวเกมนั้นเป็น setting ที่มีกลิ่นอายความเป็นซีรีส์ Final Fantasy อย่างเหนียวแน่นเลยล่ะครับ รวมไปถึงการที่เกมนี้ได้ลงให้เครื่อง PlayStation 2 เนี่ย ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยก็เป็นที่นิยมมากๆในญี่ปุ่น มันก็กลับทำให้เกม Final Fantasy 11 กลายเป็นอีกหนึ่งเกมที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวดยิ่งใหญ่ อีกเกมหนึ่งภายใต้ชื่อของ Final Fantasy โดยการดูแลของ Square Enix นั่นเองครับ และด้วยกระแสตอบรับดีขนาดนี้มีเหรอครับที่ Square Enix นั้นจะยอมปล่อยโอกาสทองนี้ไปง่ายๆ พวกเขาเนี่ยก็เลยทำการวางแผนนะครับที่จะทำเกม MMORPG อีกอันหนึ่งขึ้นมา โดยจะต้องอยู่ภายใต้ชื่อของซีรีส์ Final Fantasy อย่างแน่นอนแหละครับ เรียกได้ว่าใช้ชื่อนี้หากินยาวๆเลยนะครับ ซึ่งใครเนี่ยที่งงกันนะครับก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าเรื่องราวของ Squaresoft เนี่ยก็ได้ผ่านเรื่องราวมากมายแหละครับจนมาอยู่ภายใต้ชื่อของ Square Enix ในปัจจุบันนะ กลับเข้าเรื่องกันต่อครับ ตัวของ Square Enix นะครับยังมีแผนนะครับที่จะกระจายเกมนี้ออกสู่สายตาคนทั่วโลกอีกด้วย เพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยจึงได้ใช้ทีมงานบางส่วนนะครับที่ได้สร้าง Final Fantasy 11 ขึ้นมา มาร่วมกับทีมงานใหม่เพื่อสร้างโปรเจกต์นี้ โดยมีคุณโนบุอากิโคโมโตะเป็นหัวหน้าทีมพัฒนาเกมในครั้งนี้ครับ โดยพวกเขาเนี่ยได้ประกาศถึงโปรเจกต์นี้ในครั้งแรกปี 2005 ก่อนที่ระยะเวลานั้นก็จะได้ล่วงเลยผ่านมาถึง 5 ปีในการสร้างสรรค์โลกแฟนตาซีใบใหม่นี้ออกมา จนท้ายที่สุดแล้วในปี 2010 ครับเกม MMORPG ภายใต้ชื่อ Final Fantasy ภาคใหม่ ก็ได้เผยโฉมออกมาสู่สายตาชาวโลกในที่สุด นั่นก็คือ Final Fantasy 14 นั่นเองครับ แน่นอนล่ะครับว่าการการันตีด้วยชื่อซีรีส์นี้ยังไงคอเกมนั้นก็ยังคงจะหลงรักโลกของ Final Fantasy ก็ต่างเชื่อมั่นแล้วก็จับจองเกมนี้กันอย่างมากมายในวันแรกที่เปิดตัวออกมาเรียกได้ว่ากระแสการเปิดตัวออกมาค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยนะแต่หลังจากที่นักวิจารณ์เกมและเหล่าผู้เล่นนั้นได้ลองสัมผัสกับเกม Final Fantasy ภาคนี้แล้วก็กลับผิดหวังสุดๆเลยล่ะครับเพราะเกม Final Fantasy 14 นั้นสามารถเรียกได้เต็มปากเลยล่ะว่านี่นั้นมันไม่ใช่เกม MMORPG ที่ทุกคนนั้นรู้จักแล้วเรานะก็ต้องขอเท้าความกันก่อนนะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยเพียงแค่1ปีบนโลกก็ได้มีเกม MMORPG ระดับตำนานอีกหนึ่งเกมได้ถือกำเนิดขึ้นมานั่นก็คือ World of Warcraft ครับซึ่งเรียกได้ว่าประสบความสำเร็จสุดๆจนทำให้มีผู้เล่นหลักล้านคนภายในระยะเวลาไม่นานนั่นเลยทำให้แฟนเกมที่หลงรักความเป็น MMORPG ส่วนใหญ่จะยึดหลักของเกมนี้เป็นบรรทัดฐานของเกมประเภทนี้แทบทั้งหมดครับซึ่งเมื่อเกม Final Fantasy 14 เนี่ยได้เปิดตัวออกมามันก็ทำให้ผู้เล่นทั่วโลกนั้นต่างเห็นตรงกันว่าเกมนี้นั้นไม่เหมือนกับเกมแนว MMORPG เลยสักนิดแถมยังไม่เป็นมิตรกับผู้เล่นใหม่ๆที่อยากจะเข้ามาสัมผัสความเป็น MMORPG อีกด้วยครับแน่นอนแหละครับว่าปัญหานี้เกิดขึ้นมันก็รุนแรงมากขณะที่นักวิจารณ์เกมบางสื่อนั้นจึงกลับออกมาบอกเลยแหละครับว่าอย่าคิดได้มาลองเล่นเกม Final Fantasy 14 เลยครับเพราะมันนั้นจะเสียเวลามากที่จะมาลองเล่นเกมนี้ที่เคลมตัวเองว่าเป็นเกม RPG ผู้เล่นหลายคนออนไลน์นะครับแต่มันก็ไม่ใช่เลยสักนิดนะซึ่งสาเหตุที่เกมนี้นั้นถูกถล่มยับเยินมันก็เป็นเพราะว่าความยุ่งยากในการเล่นนั่นเองครับถึงจะบอกว่าทีมพัฒนาบางส่วนนั้นจะได้มีประสบการณ์ในการสร้างความสำเร็จมาแล้วใน Final Fantasy 11 ก็ตามแต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยความที่พวกเขานั้นยึดมั่นว่าตัวเองนั้นเป็นผู้นำเทรนด์เกมเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมาอย่างยาวนานความมั่นใจตรงนั้นนั่นเองครับมันก็เลยทำให้พวกเขาไม่คิดที่จะศึกษาเกมแนวประเภทเดียวกันที่ประสบความสำเร็จมาก่อนเลยล่ะครับว่าเกมเหล่านั้นมีระบบอะไรบ้างที่ผู้เล่นชื่นชอบนั่นจึงทำให้ Final Fantasy 14 นะครับขาดความเป็น MMORPG ไปในหลายๆส่วนทั้งระบบ quest ที่เข้าใจยากระบบ craft item ที่ยุ่งยากซับซ้อนเกินความจำเป็นมากๆครับหน้าต่าง interface รวมไปถึงระบบต่างๆที่ดูงงๆแล้วก็วุ่นวายกว่าเกมอื่นๆกราฟิกเองเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานของซีรีส์ Final Fantasy ซึ่งก็ทำได้ดีบ้างเผาบ้างผสมกันไปครับการกระโดดที่ควรมีอยู่ในเกมประเภทนี้ก็กลับไม่มีแถมยังมีบั๊กเยอะมากๆจนเห็นได้แทบทั่วทั้ง map ภายในเกมการโจมตี auto ที่ควรมีเอาไว้เพื่อฟาร์มของนะครับก็ไม่ได้ใส่เข้ามาและที่สำคัญที่สุดครับสัญลักษณ์ของเกมซีรีส์นี้อย่างน้องช็อกโกโบนั้นก็ยังไม่มีให้ขี่ด้วยซ้ำโอ้โหเจ็บปวดใจเหลือเกินทั้งหมดทั้งมวลนี้เองครับจึงกลายเป็นตัวจุดชนวนสำคัญของเหล่าเกมเมอร์ที่ทำให้ถูกมองว่าเกม Final Fantasy ภาคนี้เป็นภาคที่ย่ำแย่แล้วก็ล้มเหลวมากที่สุดในซีรีส์ Final Fantasy ครับถึงแม้ว่าในภายหลังนะครับภาคอื่นๆจะได้มีการออกมาว่าออกมาบ่นกันอยู่บ้างนะครับแต่นั่นก็อาจจะไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เราจะเมาส์มอยกันครับเพราะว่าในระยะเวลาไม่กี่เดือนผู้เล่นเกม Final Fantasy นั้นก็กลับลดจำนวนลงอย่างรวดเร็วจนทำให้เกมเมอร์หลายๆคนนั้นก็ต่างคิดว่าเดี๋ยวเกมนี้ก็คงจะปิดให้บริการอีกตามเคยและกลายเป็นความล้มเหลวที่ด่างพร้อยที่สุดในซีรีส์ของ Final Fantasy อย่างแน่นอนครับ แต่ถึงจะได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์มาอย่างหนักหน่วงแค่ไหนครับแต่ทาง Square Enix เองเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นนี้นะเพราะว่าพวกเขานั้นเองเนี่ยก็ต้องการจะกอบกู้ชื่อเสียงของบริษัทรวมไปถึงกอบกู้ชื่อเสียงของตำนานกับความแฟนตาซีครั้งสุดท้ายนี้ให้ผู้เล่นนั้นยังคงเชื่อมั่นต่อไปได้นั่นจึงทำให้คุณโยอิจิวาดะนะครับประธานของ Square Enix ในตอนนั้นได้ทำการวางแผนชุบชีวิตเกม Final Fantasy 14 ขึ้นมาใหม่ซึ่งเขานั้นเนี่ยก็ได้ส่งเทพแห่งวงการนักออกแบบเกมเข้าลงสู่สนามในการต่อสู้ครั้งนี้ในทันทีซึ่งนั่นก็คือคุณนาโอกิโยชิดะที่ได้กลายมาเป็นผู้นำทีมคนใหม่ของเกมนี้ซึ่งในตอนนั้นเองครับคุณโยชิดะเองก็กำลังทำเกมระดับตำนานอีกเกมนึงอย่างตัวของ Dragon Quest X อยู่นะแต่ก็ดันโดนดึงตัวมาช่วยทาง Final Fantasy ซะก่อนโดยพวกเขานั้นเนี่ยได้โละแผนงานเก่าทั้งหมดทิ้งและเริ่มระบบการทำงานรูปแบบใหม่ทั้งหมดครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบการทำงานจากเดิมที่กระจายงานให้แต่ละทีมนั้นทำและนำมารวมกันในภายหลังก็เปลี่ยนไปการให้ทำงานแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลกันตลอดเวลาเพื่อให้ทุกอย่างนะเข้าที่เข้าทางแล้วก็ใส่เข้าไปในเกมนะครับให้ทุกอย่างนั้นมีความสอดคล้องกันรวมไปถึงการรับฟังเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของเหล่าแฟนเกมที่ติชมเข้ามาและนำไปปรับใช้อีกด้วยครับอีกทั้งยังเข้าไปศึกษาเกมประเภทเดียวกันที่ประสบความสำเร็จอื่นๆเพื่อนำมาปรับเปลี่ยนและกลายมาอยู่ในรูปแบบของ Final Fantasy นั่นเองก็ต้องขอบอกเลยนะครับว่าทีมที่ฟอร์มขึ้นมาใหม่ในครั้งนี้ต่างทำงานกันอย่างหนักและก็ทุ่มเทแรงกายแรงใจเข้าไปในเกมอย่างเต็มที่ซึ่งก็เริ่มจากการปล่อย patch แก้บั๊กออกมารัวๆรวมไปถึงการเพิ่มระบบและคอนเทนต์ใหม่ๆเข้าไปในเกมอย่างต่อเนื่องเพื่อศึกษาถึงความชื่นชอบของแฟนเกมและนำข้อมูลมาพัฒนาต่อยอดเรื่อยๆแต่นานวันเข้าครับทางคุณโยชิดะเองก็ได้เล็งเห็นแล้วว่าเกม Final Fantasy 14 นั้นมันก็ยากเกินกว่าจะเยียวยาแล้วเพราะปัญหาของเกมที่ฝังรากลึกมาตั้งแต่ระบบโค้ดมันเลยทำให้การแก้ไขปรับปรุงนั้นเป็นไปได้ยากและทำให้คุณโยชิดะนั้นได้ทำการวางแผนที่ยิ่งใหญ่และบ้าระห่ำที่สุดอีกครั้งหนึ่งที่วงการเกมเคยมีมาโดยเขานั้นได้ริเริ่มในการสร้างเกม Final Fantasy 14 ขึ้นมาใหม่อีกเกมหนึ่งเลยครับ ทีมงานทั้งหมดนั้นได้ทำการแบ่งเวลาบางส่วนเพื่อสร้างตัวเกมเวอร์ชั่นใหม่ขึ้นมาแต่พวกเขานั้นก็ยังคงปล่อย patch แก้ไขตัวเกมเก่าออกไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอแต่ในระหว่างที่แผนนี้กำลังจะเริ่มขึ้นเหล่าผู้เล่นนะครับก็ได้สังเกตถึงอะไรบางอย่างที่แปลกๆซึ่งในตอนแรกเนี่ยบางคนก็คิดว่าพวกเขานั้นก็คงคิดมากไปเองแต่ยิ่งอัพ patch มากขึ้นเท่าไหร่ครับเจ้าสิ่งนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งก็คือพระจันทร์ดวงที่2ได้ปรากฏขึ้นมานั่นเองครับ พระจันทร์ดวงใหญ่สีแดงที่เดิมทีนั้นไม่เคยมีมาก่อนค่อยๆปรากฏให้เห็นเด่นชัดเรื่อยๆแถมมันนั้นก็ยังดูเหมือนว่าจะเข้าใกล้โลกของพวกเขาเข้ามาเรื่อยๆขึ้นทุกแผ่นอีกด้วยซึ่งก็มีหลายแนวคิดต่างคิดกันไปเลยครับต่างๆนานาว่าเจ้าสิ่งนี้นั้นมันควรจะเป็นอะไรได้บ้างแต่ทฤษฎีที่หลายๆคนนั้นต่างยอมรับกันมากที่สุดก็คือเจ้าดวงจันทร์ยักษ์สีแดงดวงนี้จะตกลงสู่พื้นโลกเพื่อทำลายโลกของพวกเขาลงพร้อมกับการปิดเซิร์ฟเวอร์ของเกมนี้ลงครับนั่นจึงทำให้เหล่าแฟนๆนั้นก็ต่างเตรียมใจกันเอาไว้แล้วว่าพวกเขานั้นน่าจะต้องย้ายบ้านไปที่เกมใหม่พร้อมทั้งตัวเกมเองครับก็ยังแจ้งวันที่จะปิดให้บริการเกม Final 14 เวอร์ชันนี้ลงไปอย่างเป็นทางการซึ่งทางค่ายเองเนี่ยก็ใจดีที่จะเปิดให้ผู้เล่นใหม่นั้นได้เข้ามาลองเล่นเกม Final Fantasy เวอร์ชันเก่ากันแบบฟรีๆก่อนที่จะทำการปิดตัวลงอีกด้วยนะ แต่แล้วไม่นานครับวันสุดท้ายของตัวเกมก็ได้มาถึงเหล่าผู้เล่นหลายคนนั้นนะครับก็ต่างเข้ามาล็อกอินเพื่อจะจากลาเกมที่พวกเขารักก่อนที่จะจากกันไปในที่สุดครับแน่นอนแหละครับว่าบรรยากาศนั้นมันจะต้องดูเหงาแล้วก็ดูเศร้าเป็นธรรมดาอยู่แล้วไม่นานนั่นเองครับก่อนที่เซิร์ฟเวอร์นั้นจะได้ปิดตัวลงเสียงเพลงประหลาดนะครับก็ได้ดังแว่วไปทั่วทั้งเกมมันนั้นก็กลับสร้างความประหลาดใจให้กับผู้เล่นในตอนนั้นเป็นอย่างมากและแล้วนะครับวินาทีสุดท้ายก็มาถึงเหล่าผู้เล่นนั้นได้เตรียมใจแหละครับว่าจะต้องออกจากเกมไปเหล่าพวกเขานั้นก็ต่างคิดกันไปแล้วแหละครับว่าพวกเขาจะต้องโดนดีดออกจากเซิร์ฟเวอร์ในอีกไม่ช้าแต่สิ่งที่พวกเขาเจอนั้นก็กลับเป็นเรื่องราวที่พวกเขาไม่ได้คาดคิดเอาไว้ว่าจะได้พบเจอเป็นสิ่งสุดท้ายภายในเกมซึ่งมันเป็นอะไรนั้นเราก็อยากจะขอให้เพื่อนๆนั้นรับชมด้วยตาของตัวเองดีกว่าครับ
To all of my children to whom life was at to all of my children to whom death hath passed his judgment, the soldiers and the flesh the hereafter. Look to those who walked before, to lead those who walk after. Dying is the land's light of justice. Ever flows the land's well of purpose. Walk free, walk free, walk free.
The land's alive, so believe. Now open your eyes while our plight is repeated. Still deaf to our cries, lost in hope we find our souls have been torn and our bodies forsaken. Bearing scent of the past for our taken. By a blade of doubt will and she go. Tell us why given life, not meant to die. Help us in our cry. Weakness, suffer, sorrow, reason, suffer, wonder,
<laughs>
One fleeting moment from the land of life flow. The same fleeting moment, thou must live, die, and know.
บาฮามุตมังกรดำแห่งหายนะนั้นได้ทำการปรากฏตัวขึ้นมาจากดวงจันทร์ยักษ์สีแดงนั้นครับแล้วก็ได้ทำการเข้าทำลายโลกใบเดิมของเหล่าผู้เล่น Final Fantasy 14 ลงอย่างราบคาบ ก่อนที่ผู้เล่นทุกคนนั้นจะได้ถูกตัดออกจากเซิร์ฟเวอร์อย่างถาวรทิ้งไว้แต่เพียงเหล่าแฟนเกมก็ต่างอึ้งกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้า การที่พวกเขานั้นได้เห็นโลกใบเดิมถูกทำลายต่อหน้าต่อตารวมถึงเหล่าตัวละครภายในเกมนั้นก็ต่างช่วยกันปกป้องโลกของพวกเขาอย่างสุดกำลัง แต่ทุกอย่างนั้นมันก็กลับไร้ค่าครับมันยิ่งทำให้ผู้เล่นหลายคนนั้นได้รับชม cutscene ที่จบไปแล้วก็ต่างเสียน้ำตาให้กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจนเว็บบอร์ดต่างๆนะครับในช่วงนั้นมีเรื่องราวจุดจบของ Final Fantasy เต็มไปหมดเลยล่ะครับแต่อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ cutscene นี้กลายเป็นตำนานก็คือเพลงประกอบอย่างเพลง Answer ที่รังสรรค์โดยคุณโนบุเอะอุเอมัตสึนักประพันธ์เพลงให้กับซีรีส์ Final Fantasy มาอย่างยาวนานก็ได้ทำการสร้างเพลงประกอบนี้ขึ้นอย่างไร้ที่ติรวมไปถึงเนื้อเพลงที่มอบความหวังให้กับผู้เล่นก็ยิ่งทำให้เหล่าแฟนเกม Final Fantasy นั้นมีความหวังที่จะสัมผัสกับตัวเกมภาคใหม่ที่กำลังจะตามออกมาในอีกไม่ช้าครับถ้ามีโอกาสนั้นอยากจะให้เพื่อนๆนั้นไปลองฟังเพลงนี้ดูกันนะทั้งความหมายแล้วก็ทำนองเนี่ยบอกไว้เลยนะครับว่าดีจัดๆ หลังจากการจากไปของ Final Fantasy 14 เวอร์ชันแรกที่ถูกปิดตัวลง ไม่นานครับคุณโยชิดะและทีมก็ได้ออกแถลงข่าวถึงภาคใหม่ รวมไปถึงการแสดงออกถึงความพยายามตลอดหลายเดือนของพวกเขา ในการทำให้เกม Final Fantasy 14 นั้นออกมาดีที่สุด โดยนอกจากจะได้ใจแฟนๆเกมซีรีส์นี้แล้ว งานแถลงข่าวในครั้งนี้เองครับก็ยังเรียกน้ำตาของทั้งคุณโยชิดะเอง รวมไปถึงผู้ที่ร่วมงานทุกคนในขณะนั้น ซึ่งพวกเขาก็ได้ให้กำลังใจทีมของคุณโยชิดะอย่างเต็มที่ เพราะความพยายามของพวกเขาก็ได้แสดงออกมาให้เห็นภายในเกมอย่างชัดเจนแล้วล่ะครับ นั่นจึงทำให้เหล่าแฟนๆเกมนั้นก็ยินดีต่างที่จะเฝ้าคอยตัวเกมเวอร์ชั่นใหม่ที่กำลังจะมาถึงอีกในไม่ช้าครับ และแล้วตัวเกมภาคใหม่ก็ได้เปิดตัวให้เหล่าผู้เล่นที่คิดถึงกลิ่นอายของเกม Final Fantasy 14 ได้กลับมาอีกครั้ง ด้วยการเริ่มต้นการผจญภัยครั้งใหม่ที่กลายเป็นตำนานให้กับเกม MMORPG อีกเกมหนึ่งและนั่นก็คือ Final Fantasy 14 A Realm Reborn นั่นเองครับ ซึ่งมันนั้นก็เรียกได้ว่าสมการรอคอยกันเลยทีเดียวนะ เพราะสำหรับตัวเกมเวอร์ชั่นใหม่นี้ นอกจากยอดขายและจำนวนผู้เล่นที่พุ่งทะยานแบบไม่หยุดยั้งแล้ว สื่อต่างๆนะครับรวมไปถึงนักวิจารณ์เกมต่างๆ ก็ต่างออกมาชื่นชมตัวเกมเวอร์ชันนี้ว่าดีมากๆ ควรค่าแก่การลองเข้าไปสัมผัสอีกสักครั้งหนึ่ง ถึงขนาดที่คุณฮิโรโนบุ ซาคากุจิ ผู้ที่ให้กำเนิดเกม Final Fantasy ยังออกมาพูดด้วยตัวเองเลยล่ะครับว่าเกมภาคนี้นั้นมันคือเกมภาค Final Fantasy ภาคที่ดีที่สุดอีกภาคหนึ่งเลยล่ะ นั่นจึงทำให้แฟนเกมนั้นเริ่มกลับมาวางใจในตัวของ Square Enix อีกครั้ง รวมไปถึงเปิดใจกลับมาเล่นเกมนี้ทำให้ฝ่าฟันวิกฤตความล้มเหลวที่ร้ายแรงไปได้ และชุบชีวิตเกมนี้เหมือนกับตายไปแล้วให้กลับมากลายเป็นเกมยอดนิยมแห่งยุคได้ในที่สุด สมกับคำว่า A Realm Reborn กันจริงๆเลยครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของ Final Fantasy 14 ที่กว่าจะมาเป็นเกมที่ประสบความสำเร็จได้อย่างทุกวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าผ่านมรสุมลูกใหญ่กันมาพอสมควร จนเกือบจะทำให้ซีรีส์ของ Final Fantasy ถูกปิดฉากตำนานลงไปได้นะ ซึ่งก็อย่างที่ทุกคนทราบแหละครับว่าเกม Final Fantasy 14 ที่ราวกับว่าเป็นเถ้าถ่านนั้นก็กลับเกิดขึ้นมาใหม่และเฉิดฉาย ราวกับว่าเป็นฟีนิกซ์อีกหนึ่งมัสคอตที่ตัวซีรีส์ Final Fantasy นั้นมักจะถูกนำมาใช้ ผมนั้นอยากจะเปรียบตัว Final Fantasy 14 A Realm Reborn นั้นเป็นฟีนิกซ์นี้เลยล่ะครับเพราะว่าเหตุการณ์นั้นมันคล้ายๆกับวงจรชีวิตของฟีนิกซ์เลย ถึงแบบนั้นเองแล้วในปัจจุบันตัวเกม Final Fantasy 14 A Realm Reborn นี้เองก็ยังคงได้รับความนิยมจากทั่วโลกอยู่เหมือนเดิม แม้ว่าจะเก็บค่า Airtime นะครับแต่ผู้เล่นก็ยังคงเหนียวแน่น ซึ่งความสำเร็จนั้นก็การันตีด้วยการเพิ่ม expansion ขึ้นมา จนทำให้มีส่วนเสริมภาคต่อเกมนี้ด้วยกันถึง 5 ภาคแล้วด้วยกัน โดยเริ่มจากเวอร์ชัน 3.0 Heavenward ในปี 2015 เวอร์ชัน 4.0 Stormblood ในปี 2017 แล้วก็เวอร์ชัน 5.0 Shadowbringer ในปี 2019 รวมไปถึงเวอร์ชัน 6.0 Endwalker ในปี 2021 และเวอร์ชัน 7.0 ที่กำลังจะมาในช่วงกลางปีหน้า อย่าง Dawntrail นั่นเองครับ ซึ่งก็ต้องมีข่าวแว่วๆมาด้วยนะว่าเกม Final Fantasy 14 เอง ก็กำลังจะ port ให้กับทางเครื่อง Xbox ลงอีกด้วย เพราะฉะนั้นสาวกเครื่อง Xbox ที่อยากจะลองสัมผัสประสบการณ์การเล่นเกม MMORPG เกมดีๆสักเกมหนึ่งเนี่ยภายใต้ชื่อของ Final Fantasy 14 แล้วก็ยังไงเนี่ยก็อดใจรอกันหน่อยนะครับ ถึงแม้ว่ายอดขายในช่วงหลังๆ นั่นเองครับจะตกลงไปบ้าง แต่การมาถึงของ patch 7.0 แล้วก็การ port ลง Xbox นั้น น่าจะช่วยกอบกู้รายได้ของ Square Enix มาได้พอสมควรแหละครับ หลังจากที่พวกเขานั้นเนี่ยปล่อย Final Fantasy 16 ออกมา แล้วก็ได้ยอดขายไม่เป็นตามที่หวังสักเท่าไหร่ ยังไงเนี่ยตัว Final Fantasy 14 ก็อาจจะกลับมากลายเป็นตัวชูโรงอีกครั้งก็เป็นไปได้เอาละครับ และนี่ก็คือเรื่องราวการเป็นตำนานของ Phoenix Final Fantasy 14 ที่เรานั้นได้ทำการเอามาเล่าขานให้เพื่อนๆนั้นได้รับฟังรับชมกันเกี่ยวกับการเกิดใหม่ของเกมนี้กันนะ ยังไงเนี่ยตอนนี้เวลาของพวกเรานั้นก็ใกล้จะหมดลงแล้วล่ะครับ แต่ก่อนที่จะจากกันไปทางทีมของ Anidex เองก็อยากจะขอสอบถามเพื่อนๆกันหน่อยละครับว่าสำหรับเพื่อนๆที่เคยเล่นเกม Final Fantasy 14 A Realm Reborn มาแล้ว เพื่อนๆนั้นรู้สึกชอบอะไรในเกมนี้ทำไมถึงยังเล่นอยู่ในปัจจุบัน หรือว่ายอมเสียตังค์ airtime เข้าไปเล่นเป็นระยะเวลานานๆ จนทำให้ commu ไทยเนี่ยนะครับก็ยังคงเหนียวแน่นกันอยู่ในปัจจุบัน ยังไงเนี่ยมาแชร์ความดีงามของ Final Fantasy 14 ให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยลองเล่นนะครับได้รับฟังรับอ่านรับชมกันได้เลยนะเผื่อว่าจะได้มีเพื่อนเล่น Final Fantasy 14 ด้วยกันเพิ่มเติมครับส่วนตัวของแอดมินเองแล้วเนี่ยเคยเล่นในช่วงที่เขานั้นเปิดให้เล่นเลเวลฟรีครับบอกไว้เลยนะครับว่าตัวเกมนั้นทำออกมาได้ดีจริงๆ เป็นเกมที่เล่นเพลินมากๆ quest เยอะมาก ระบบตัวเกมถึงแม้ว่าจะซับซ้อนไปหน่อย แต่บอกเลยล่ะครับว่าเกมนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเกมที่แอดเห็นว่าตัวเกมนั้นอาจจะมีต้นแบบมาจาก Final Fantasy 12 ก็เป็นไปได้ครับเพราะว่ามีกลิ่นอายตรงนั้นอยู่ และส่วนตัวของผมเนี่ยก็ชอบ Final Fantasy 12 อยู่แล้วเป็นทุนเดิมด้วยนะ ยังไงเนี่ยมาแชร์กันครับว่า Final Fantasy 14 นี้มีอะไรดีกันบ้าง เอาละครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมเรื่องราวของ Final Fantasy การเกิดใหม่ครั้งนี้ จนจบคลิปนะครับส่วนไหนเนี่ยที่ทางเราพูดผิดไป หรือว่ามีส่วนไหนที่ผิดพลาดก็ต้องขอกราบอภัยเพื่อนมาณที่นี้อีกด้วยครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชมกันเสมอมา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ